แล้วหลังจากนั้นพลตำรวจตรีวิชัยก็ฝากถึงจินตหราอ่ะลองฟังดูนะฟังพร้อมกันนะฟังดูนะ จินจินตหราเนี่ยนะควรที่จะออกมาทำอะไรสักอย่างไหมครับในความเห็นของท่าน
ผมว่าในความรู้สึกอะจินตหราต้องออกมา
อืม
เพราะจินตหรานี่ก็คือถ้าคุณไปรำบวงสรวงเต่างอยแล้วพูด อิทธิฤทธิ์ที่หารหรือความเชื่อของเต่างอยเนี่ยมันก็เป็นส่วนดีแต่การที่คุณเอาเต่างอยมาเต้นยกก้นยกแข้งยกขาเอาคนมาอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ถูกนะ
อืม เห็นไหมเอาสั้นๆพอนะครับเอาสั้นๆพอแล้วผมสรุปให้ก็คือ พลตำรวจตรีวิชัยเนี่ยเรียกร้องให้คุณจินตหราควรออกมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยเอางี้ละกัน ควรทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะซึ่งโดยส่วนตัวผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วยนะนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มันลามไปหมดอ่ะ มันลามไปหมด คือลองคือมันลามไปถึงเต่างอย ลามไปถึงเพลงแอดคาราบาว ลามไปถึงคนเต่างอยลามไปถึงรองประธานสภาวัฒนธรรมที่ออกมาบอกแอดคาราบาวนู่นนี่นั่น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดเป็นเรื่องเลยนะครับมันก็ต้องพูดให้ชัดว่าส่วนหนึ่งก็เริ่มต้นมาจาก ผลงานของคุณจินตหราเหมือนกัน ซึ่งผมก็เข้าไปดูในในใน YouTube นะ เพลงนี้ก็ยังอยู่นะครับบทเพลงนี้ก็ยังอยู่นะคลิปวิดีโอก็ยังอยู่นะ คือตอนนี้ เอ่อคนต้นเรื่องอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันนะ คือพลเนี่ยเขาก็มีคดีอยู่ที่กกอกใช่ไหมคดีน้องชมพู่เขาก็ว่าไป กับป้าแตนกับแตนก็ว่าไปนะก็ว่าไป ซึ่งถ้าวันนั้นเนี่ย คือคุณจินตหราอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้คดีอ่ะไม่รู้ไง ไม่รู้ไง แต่คุณจินตหราเป็นคนพาพลมาร่วม กับผลงานเต่างอย แล้วคดีมันก็ตัดสินแล้วแอดก็แต่งเพลง แล้วรองประธานสภาวัฒนธรรมก็ออกมาใช้คำว่าโวยวายนั่นแหละครับ บอกว่าเปลี่ยนชื่อเพลงได้ไหม เนี่ยมันก็คือเราถ้าเป็นเราอาจจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เกิดมาจากเราด้วยนะ นะมันก็อาจจะเกิดมาจากเราด้วยนะเพราะนั้นเราควรออกมาทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า เพราะตอนนี้เพลงมันตีกันละ เพลงเต่างอยของจินตหราที่มีพลไปร่วม cover นะที่มีพลไปร่วม cover กับเพลง ฆาตกรเต่างอยของแอดคาราบาวตอนนี้มันสู้กันละ มันสู้กันอย่างชัดเจนนะ นะครับ อืมเพราะนั้นท่านวิชัยก็บอกว่าผมใช้คำนี้แล้วกันนะ คุณจินตหราควรจะออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ ควรจะออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นการแสดงความรับผิดชอบนี้เหรอเป็นการแสดงท่าที นะตระหนักรู้ต่อสังคมเราเป็นคนของสังคมเราเป็นคนสาธารณะ นะเวลาเราทำเราได้ประโยชน์มันก็เราก็ร่ำรวยถูกไหมเราก็มีชื่อเสียง ส่วนเวลาที่เราทำแล้วมันดันไปเกิดผลกระทบ จะว่าดีไม่ดีอะไรก็ตามแต่ต่อสังคมเนี่ย เราในฐานะเป็นคนต้นเรื่องเนี่ยจะผิดจะถูกไม่เกี่ยวนะ เราในฐานะเป็นคนต้นเรื่องก็ควรจะทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามนะในฐานะสื่อมวลชนด้วยนะครับนอกเหนือจากท่านวิชัยบอกว่าควรจะทำอะไรสักอย่างนะครับอ่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เอ่อเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy Yukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ